ต้องทำงานเป็นทีมนะครับ ยำ3คนถึงจะทัน
ยำสามสาว
<laughs> ยำสามสาวนะฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเรียบร้อยนะครับ80 บาท
หน้าตาสวยค่ะ
ครับผมหน้าตาสวยนะรสชาติก็เด็ดนะฮะ
อีกกล่องใช่ไหมคะ
ตามสโลแกนทางร้าน นะครับร้านที่ผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำก็จะเป็นร้านยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ ก็ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่2แล้วนะครับก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่นะฮะเปรี้ยวเด็ดเผ็ดหวานนะฮะสั่งได้เลยนะครับตามใจลูกค้าเลยนะครับเป็นร้านยำวุ้นเส้นนะฮะที่ ขายดีมากๆนะครับร้านนี้ นี่นะครับแม่ค้าสาวสวยเลยนะครับ สวัสดีครับผมขออนุญาตติดไมค์หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
อ่า
นี่นะครับ วันนี้ผมมาไวเลยจาก EP ที่แล้วนะครับมา ดึกหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูนะฮะ
ค่ะ
คุณแม่ไปไหนครับวันนี้
คุณแม่เข้าห้องน้ำมั้งคะ
ครับผม นะครับ
ขอพริกด้วยจ้ะอ๋อนี่ไงคุณแม่อยู่นี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ สวัสดีแม่ครับผม
80 บาทจ้า
ไปครับ
80จ้ะ
80ค่ะพิเศษ100ค่ะ
มี2ราคาเนาะ
ใช่ค่ะ
80 บาทแล้วก็100 บาทนะครับเป็นยำวุ้นเส้นโบราณที่เด็ดเลยนะครับร้านนี้จะขายอยู่ที่
ใช่ค่ะ
หาดจอมเทียนซอย19นะครับ
ใช่ค่ะ
เขตทะเลเผา
ครับผม
หน้าสุดเขตทะเลเผาเลย
ก็อยู่ตรง หน้าร้านหมูกระทะสุดเกียรติทะเลเผานะครับ
ใช่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
นี่นะครับเป็นวัตถุดิบทางร้านนะครับแปลกใหม่นะครับ ไม่ค่อยมีใครทำนะครับร้านนี้เขาทำนะครับ จากที่ทำกินเองนะฮะอร่อย
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากมาทำให้ลูกค้าได้กินนะครับ นะฮะ ยำวุ้นเส้นโบราณนะครับ เครื่องจุกๆแน่นๆเลยนะฮะทุกคน
ยำวุ้นเส้นโบราณเครื่องแน่นค่ะสดใหม่ทุกวันค่ะสั่งได้ยำได้ค่ะ
เครื่องทอดใหม่ทุกวันเลยนะคะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับให้ดูชมหน้าค่าตาแม่ค้าสาวสวย
นี่ค่ะ
<laughs> น้อง
<laughs> ชื่อน้องหมิวค่ะ
หมิวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องมิ้วนะช่วยแนะนำหน่อยครับว่าวัตถุดิบที่ร้านเรามีอะไรบ้างนะครับในช่วงที่ลูกค้ายังไม่มา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
วัตถุดิบหลักๆของที่ร้านนะคะก็จะมีเป็นน้ำเคี่ยวสู
ตัวนี้
ตรพิเศษอะสูตรแบบว่าคิดค้นเองอะค่ะ
ครับผม คิดค้นเองเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะเพิ่มเติมแบบเพิ่มรสชาติขึ้นมาหน่อยก็จะเพิ่มเป็นซอสพริก
อ๋อนี่ครับ
ค่ะก็จะมีเติมซอสพริกน้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ชูรสเพิ่มความนัวนิดนึง
ครับผม แล้วก็เครื่องเคียงนะก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ตัวนี้เป็นกระเทียมเจียวสับหยาบค่ะคือจะเจียวเองจะทำวันต่อวันแล้วก็เป็นกุ้งแห้งถั่วลิสงทอดแล้วก็พริกทอดค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผมนี่นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ผัก ตามนี้เลย
ประมาณนี้นะแล้วก็หลักๆเลยนะร้านเราก็จะเป็นวุ้นเส้นนะเป็นวุ้นเส้นอย่างดีเลย
ใช่ วุ้นเส้นใช่ค่ะวุ้นเส้นอย่างดีเหนียวนุ่มค่ะ
ครับผม ก็ได้ความรู้ไปเล็กๆน้อยๆนะฮะจากร้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางร้านเรานี่คือจะใช้เป็นมะนาวสดเลยไหมครับ
ใช่ค่ะมะนาวสดจะไม่ใช้เป็นมะนาวถุงที่แบบผสมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายำเนี่ย
ครับ
ที่บ้านเนี่ยชอบทานกันอยู่แล้วถ้าใช้เป็นมะนาวถุงหรือว่ามะนาวขวดเนี่ยทำให้ท้องเสีย
อ๋อครับผม
แล้วยิ่งหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะก็คือเกิดความเสี่ยงที่จะท้องเสียเยอะ
ครับ ใครที่จะมากินร้านยำวุ้นเส้นร้านเรานี่คือได้กินมะนาวสดแท้ 100%แน่นอน่นะครับนี่
ใช ค่ะแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือถ้าเราใช้มะนาวสดเนี่ยกลิ่นของยำเนี่ยมันจะหอม
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่นะจากที่ลูกค้ามาโอ้โหการันตีความอร่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
กินแล้วบอกต่อๆแล้วก็มาซื้อซ้ำซื้ออีกนะครับ
ค่ะ
หม้อมาเลยจ้า
ต้องทำงานเป็นทีมนะครับ
โอ้โห
ยำ3คนถึงจะทัน
ยำสามสาว
<laughs> ยำสามสาวนะฮะ
บางวันเนี่ยสองคนไม่ทันต้องสาม
ครับผมขายดีมากนะครับ
จ้า
ดูนะครับเครื่องเขาแน่นๆเลยนะฮะเส้นนี่คือเหนียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เหนียวนุ่มนะครับเส้นไม่ขาด
ค่ะ
นี่ครับเส้น ใช้เป็นเส้นอย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ
วัตถุดิบทางร้านเครื่องแน่นๆเลยนะทุกคน
ให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนทำทานเองที่บ้านค่ะ
ครับ
ขอกล่องหน่อยจ้า
เส้นมันจะเหนียวนุ่ม
เส้นจะเหนียวนุ่มครับผม อันนี้คือ ลวกรอไว้นะครับอันนี้80 บาทใช่ไหมแม่
ค่ะ80 บาทค่ะก็ให้เส้นเยอะ
80 บาทโห ให้เยอะมากครับทุกคน
ให้เยอะค่ะ เดี๋ยวน้องเขาเดินมาเอาลูกกล่องหนึ่ง จ้ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเรียบร้อยนะครับ80 บาท
หน้าตาสวยค่ะ
ครับผมหน้าตาสวยนะรสชาติก็เด็ดนะฮะ
อีกกล่องใช่ไหมคะ
ตามสโลแกนทางร้าน เปรี้ยวเด็ดเผ็ดมันนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สั่งได้เลย
สั่งได้ยำได้ค่ะเปรี้ยวเด็ดเผ็ดมันสั่งได้ค่ะ
สั่งได้ยำได้
เอาให้พี่ได้เข้าไปก่อนพี่เข้าไปก่อน เอาตะเกียบหยิบได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอพริกหน่อยค่ะ
นี่นะพริกสดทางร้านก็จะใส่แบบเป็นพริกหั่นด้วยแล้วก็
จ้าพริกซอยด้วย
พริกซอยด้วยพริกตำด้วยนะครับ
พริกตำด้วย ดูตำเดี๋ยวมันอร่อยขนาดไหนอ่ะขนาดตำยังอร่อยเลย
ครับ
ได้ค่ะ
เอาเผ็ดไหมคะ
เผ็ดไหมคะ
อ่ะพี่เค้กตำพริกค่ะ
อันนี้เผ็ดใช่ไหมครับลูกค้าสั่ง
จ้าลูกค้าสั่งเผ็ด
โอ้เผ็ดนะครับ ครกน่ารักมาก
ว่า ตะมุตะมิ
ครับผมตะมูตะมีครับผม
โอเคพี่เค้ก กล่องให้น้องกันเลย
ครับ ถ้าวันไหน ลูกสาวมาช่วยคุณแม่ก็จะมาเป็นคนลวกเส้นเองนะครับ ถ้าวันไหนลูกสาวมาแม่จะทำเองทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะเพราะว่าน้องก็ทำบัญชีด้วยค่ะทำงานอย่างอื่นด้วย
ครับ ครับผม
ทั้งขายของออนไลน์ขายผ้า
โอ้โห เรียกได้ว่าขยันมากนะทำ
ขยันค่ะ
ทุกอย่าง
น้องขยันมาก เครื่องแน่นมากค่ะ
ครับ แน่นมากครับ
แน่น ค่ะถั่วพริกแม่จะทอดทุกวันเลยคือของที่เราใช้วัสดุเนี่ยก็คือหมดทุกวัน
หมดทุกวันเลยขายหมดทุกวันนะฮะ
ขายหมดทุกวันเลยที่เราเตรียมมา
ครับผม
ขายเฉพาะวันต่อวันเลย
วันต่อวัน
ค่ะสดใหม่ทุกวันเลยแหละ ไม่มีเหลือ
จ้ะ
ไม่เผ็ดไหมเอาเผ็ดเผ็ดน้องให้น้องเข้าไปก่อนก็ได้ลูก
ได้แล้ว เท่าไหร่คะ 80 บาทจ้า
ครับ วัตถุดิบเครื่องเขาแน่นจริงครับทุกคน มีเห็ดหูหนูด้วยนะครับ
ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะเครื่องแน่นค่ะเปิดขายทุกวันนะคะ เอารสไหนดีคะ สั่งได้เลยลูกไม่เผ็ดนะ หนึ่งกล่องไม่เผ็ดนะคะ
ร้านยำแซ่บๆนะครับยำวุ้นเส้นโบราณ ในราคา ที่ทุกคนแตะต้องได้นะครับ80 บาท100 บาทกินง่ายจ่ายง่าย
กินง่ายจ่ายง่ายให้เยอะอิ่มเลย
<laughs> ให้เยอะอิ่มนะครับ
ค่ะ ขอกล่องเอาเลย
ครั้งที่แล้วผมสั่งไปแล้ว กิน3คนไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
แต่ว่าให้เยอะนะแต่ว่า คือต้องแย่งกันกินนะอร่อยใช่ครับ
อร่อยใช่ไหม มันแก๊สมือกู เดี๋ยวนะคะตังทอนแป๊บนึงนะคะ อันนั้นเผ็ดของพี่เขาไม่เผ็ดนะ รู้ละ อันนี้ของน้อง
ตัวนี้เป็นเส้นอย่างดีเลยเนาะ
ค่ะเส้นอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ จะไม่
จะเส้นมันจะไม่ขาดค่ะเส้นมันจะเหนียว
จะไม่ขาดนะจะเหนียวนะ
ค่ะเหนียวดีค่ะ
ยำโบราณเครื่องแน่นนะครับนี่วันนี้ลงมาเต็มที่เลยนะครับวันนี้
สดใหม่ทุกวันเลยค่ะ
สดใหม่ทุกวันวันนี้เตรียมต้อนรับลูกค้าที่จะมาเที่ยว
จ้า
หาดจอมเทียนเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ
ปกติก็ขายหมดทุกวันค่ะ
นะ ครับ
ขายหมดแล้วทำใหม่ทุกวันทุกวัน สดใหม่ทุกวันเลย
หัวหอมนะครับเห็ดหูหนูนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหมูสับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
กระเทียมดอง
กระเทียมดองนะครับอย่างดีเลยนะฮะก็จะมีพริกหั่นสดนะครับ
ค่ะ
มีพริกสด
ค่ะ
นี่นะครับ อันนี้คือ80 บาทเนาะ
ค่ะ80 บาทค่ะหนึ่งกล่อง ธรรมดา80 บาทถ้าพิเศษอะเครื่องแน่น100ค่ะ
ครับเครื่องนั้นแน่น100
ค่ะ
80 บาทก็จุกแล้วนะฮะ
จะจบแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องถึง100
เพราะตะเกียบหยิบได้นะคะ ทอนตัง20หรอก
ลูกค้าช้อนตะเกียบหยิบได้เองเลยนะครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ
อันนี้ลูกค้าเอาไม่เผ็ด
เอาไม่เผ็ดเดี๋ยวลูกค้าเอาพริกออกนิดนึง
ใช่ค่ะ
มาดูมุมนี้หน่อยเห็นไหมคะชัดเจน <laughs> แต่อาจจะไม่ได้เห็นการตักวัตถุดิบเยอะเท่าไหร่ ใช่ครับ ครับผม โอเคฮะ รู้จักชื่อช่องพี่ยัง
ช่องอะไรคะ
ช่องตะลอนถ่ายคลิป
ตลอดถ่ายคลิป
ครับผม
ตลอดถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายคลิปไปติดตามพี่เขานะลูก
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
อย่าลืมนะคะ
<laughs> ออกช่องไหม
ไข่พวกช่องไหม
ออกไหมครับ <laughs> นี่นะครับ ทางร้านเขาจะให้มะนาวไปอีกหนึ่งซีกนะครับ
ใช่ค่ะ
เผื่อลูกค้า อยากบีบใส่เพิ่มนะครับแต่ที่จริงรสชาติเขาก็โอเคแล้วนะครับตามรสชาติที่ทางร้านนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับร้านนี้จะอยู่ใกล้ๆกับ ร้านหมูกรอบอินดี้โปโก้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับทุกคน
พี่ก็20 ขอบคุณค่ะ
นี่ นี่นะครับร้าน หมูกรอบอินดี้โปโก้นะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ใกล้ๆกับร้านป้า ร้านยำ
ครับผม ก็ใครที่ยัง
ยำวุ้นเส้นโบราณไหมคะ
ไม่ได้ดูร้านนี้ก็
ไม่ได้ดู
เข้าไปดูได้เลยนะครับถ่ายไปน่าจะ 2-3 EP แล้วนะครับ
ครับผม
ลูกค้าเยอะมากนะครับร้านนี้
ใหม่ๆร้อนๆกรอบๆนะครับ
ใหม่ๆร้อนๆไม่กรอบไม่ขายนะครับ
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายครับ
วันนี้ลงมาเยอะไหมครับพี่
วันนี้65 โลครับ
65 กิโลนะแบบช่ำๆ
ฉ่ำๆกรอบๆเลยครับ
นะฮะ ดูนะฮะสีสันนะครับทุกคนน่ากินมากนะครับ
ครับ
100ค่ะ
100 บาท
100 บาทนะครับขีดละ70 บาทแต่ว่าขั้นต่ำก็ซื้อ100
100 บาทครับ
อืม
ร้อนๆกรอบๆฉ่ำๆเลย
ร้อน
นี่นะครับ ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านขวัญใจเลยนะฮะที่
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
พ
แต่เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นกุ้งไปให้นะคะกุ้งกับถั่ว
ัทยาที่หาดจอมเทียนนะครับ ต้องมาใครมาต้องมาโดนต้องมาตำ
หมดไวหมดไว
ต้องรีบมาหน่อยเพราะหมดไว
มาช้าไม่ได้กินนะครับ
อยากกินต้องรีบมาใช่ไหม
<laughs> ลูกค้าบอกเห็นเต็มถาดเลยเดินผ่านไป
ครับ
กลับมาเดี๋ยวจะมาซื้อ กลับมาหมดแล้วครับ <laughs> ครับผมครับขอบคุณครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากครับ นะฮะร้านนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวผมพาไป ดูร้านยำวุ้นเส้นโบราณนะครับทุกคน นี่ฮะ มาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับร้านหมูกรอบอินดี้พี่โปโก้นะครับร้านนี้ถ้าใคร ตามหาไม่เจอนะฮะร้านจะอยู่ติดกันเลยนะครับ
ได้กันเลยค่ะ
ขอพริกตำด้วยจ้า
ใส่เครื่องหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
นี่ เฉพาะมะนาววันนี้ก็น่าจะลงมาหลายกิโล
ขอบคุณค่ะ ทำไมลูกไปทอดแม่ถึง ค่ะ แซ่บแน่นอนแซ่บ เดี๋ยวเอาไปกรอบใส่กรอบปลาผลไม้มาคือใส่กรอบไป หวานกรอบแซ่บ แซ่บอีหลี
ของลูกค้าท่านนี้ไม่มีทานหมูพอดีเพื่อน
อ๋อไม่ทานหมูนะอ๋อ
ค่ะก็จะเพิ่มเป็นกุ้งแห้ง
เราจะเพิ่มกุ้งให้ใช่ไหมครับนี่เลยนะครับกุ้งทางร้านนี่คือใช้เป็นกุ้งอย่างดีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จากที่คลิปที่แล้วผมถ่ายไปกิโลละ700เลยนะครับทุกคน
700กว่าบาทค่ะ
โอ้ ต้องใช้เป็นยี่ห้อนี้เจ้านี้เท่านั้นนะเขาถึงจะเอามาขายนะครับเพราะว่าเขาจะ
ใช่ค่ะ
แมทกับทางร้านไว้แล้ว
โบราณแท้ๆนะคะโบราณแท้ๆใช่ค่ะ
มันเป็นกุ้งแห้งที่
ตะเกียบหยิบได้นะ
เนื้อแน่น
หยิบได้เลย
ตัวใหญ่เนื้อแน่นนะ
แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไป
ไม่เค็มด้วยครับ
ค่ะ
นี่นะ นี่เลยครับ แม่ค้า
บางทีสำหรับหนูน่ะหนูก็มักยำวุ้นเส้นมาใส่หมูยอใส่
ให้เครื่องเยอะนะถ้าลูกค้าไม่กินเครื่องเยอะก็บอกได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วใครมีจังสีละมัน
แต่ว่าแบบนี้ลูกค้าน่าจะชอบนะครับ
นี่ ทอน20 บาทค่ะเส้นโบราณ
ค่ะ
เนี่ยนะเห็นไหมหัวแน่นๆเลย
ยำวุ้นเส้นโบราณนะฮะกระแสดีกระแสแรงนะครับที่หาดจอมเทียนนะครับร้านนี้
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ
ขอบคุณมากนะ
ร้านยำแซ่บแม่ค้าก็สวยแซ่บนะครับ
ให้หนูปรุงน้ำก่อนเด้อ
นี่เลยนะครับทางร้านนะครับใช้เป็นมะนาวสดแท้ 100% เลยนะฮะทุกคน
ใช่ค่ะ
น้องบอกว่าเวลากินยำจะได้ รสชาติที่เป็นยำที่แท้จริง
ใช่ค่ะ ได้อรรถรส
ได้อรรถรสคือ เป็นความเปรี้ยวของมะนาวสดแท้เนาะ
ใช่ค่ะ
จ้า ขายดีจะได้เยอะเยอะเยี่ยมเอฟ
ตัวที่เด็ดทางร้านอีกหนึ่งอย่างที่ผมเห็นก็น่าจะเป็นกระเทียมดองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
บางที่ก็จะไม่ใส่หรือตามร้านอะไรเงี้ยค่ะ
ครับของเรานี่จะใส่เป็นกระเทียมดองถึงจะเป็นสูตรทางร้านเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้หัวกระเทียมดองแต่เราไม่ได้ใช้น้ำเราใช้หัวแบบดอง
กล่อง ขอกล่องหน่อยค่ะ
อ๋อใช้แค่น้ำใช่ไหมครับ
ใช้
ใช้เป็น
แค่หัวดอง
อ๋อใช้แค่หัวนะฮะ
ห่วง
ค่ะ
คือน้ำไม่ได้ใช้
จะไม่ได้ใช้
ครับ ตกแต่งฮะให้สวยงาม ลูกค้าเล่ๆมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
ครับอันนี้80 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็โรยถั่วแน่นๆไปเลยค่ะ
นี่นะครับ โรยถั่วแบบแน่นๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้มะนาวด้วยนะ
ใช่ค่ะ พี่เค้กได้จ้า
โอเคนะครับวันนี้ตลอดถ่ายคลิปก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับก็ใครที่จะมาเที่ยวหาดจอมเทียนพัทยานะครับร้านนี้จะอยู่ที่พัทยาซอย 19 นะครับตรง
ใช่ค่ะ
ข้ามกับร้านหมูกระทะสุดเขตทะเลเผานะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับร้านหมูกรอบพี่โปโก้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ฝากร้านหน่อยครับใครที่จะมาเที่ยวมา
ชื่อว่าร้าน
พัทยา
ขอฝากร้านยำวุ้นเส้นโบราณด้วยนะคะชื่อว่าร้านลองแลยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ ก็อยู่ที่จอมเทียนซอย 19หน้าร้านหมูกระทะสุดเขตทะเลเผาค่ะ
ครับผมแล้วก็ใครที่จะโทรมาสั่งล่วงหน้าก็เบอร์โทรครับผม
เบอร์ 085 ค่ะ 055 1645 ค่ะ
ครับผมเดี๋ยววันนี้ผม ลาไปกับพ่อแม่แล้วก็พร้อมแม่ค้าสาวสวยโอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวผมไปสั่งแล้วกลับแล้ว
ค่ะ